คณะกรรมการประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดลพบุรี เห็นชอบอนุมัติโครงการอำเภอชัยบาดาล นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดลพบุรี ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี โดยที่ประชุมได้รับทราบโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพื้นที่จังหวัดลพบุรีรวมจำนวนทั้งสิ้น 54 โครงการ จากนั้นที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณากลั่นกรองโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณพัฒนาพื้นที่ตามแนวทางพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 2 จำนวน 1 โครงการในพื้นที่อำเภอชัยบาดาลงบประมาณ 220,000 บาท เป็นโครงการในรูปแบบโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการทำเกษตรผสมผสานอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยคณะกรรมการในพื้นที่มีการประชุมมติเห็นชอบให้ดำเนินการได้